85.2ครับ ครับ
85.2 ก็เลยขนส่งเลยแนะนำมาเนี่ย
ขนส่งหมอชิดนะครับ
หมอชิดใช่ไหม
ขนส่งใหญ่ครับ
อ๋อไปตรวจตรงนั้นเลย
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขให้ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ ต่อไปเราก็จะมาวัดนะครับ อันนี้คือของเก่า หลังจากเราแก้แล้วนะครับ หาจุดดำไม่เจอเลย เดี๋ยว ยิงดูก่อน ได้เท่าไหร่ 1.8 นะครับ 1.8 แต่ว่าทุกไม่รู้ค่าขนส่งเท่าไหร่นะแต่อันนี้คือ 1.8 ค่ามาตรฐานของมันคือ 6.4 อันนี้ได้ทำได้ลงมาที่ 1.8 นะครับ ก็ต่ำกว่าเกณฑ์เยอะเลยนะครับ ตอนนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะดับเครื่อง เราจะมาดูนะครับว่า ควันดำขนาดไหน ครับความดำเดี๋ยวเราไปวัดดูนะครับ ต่อไปเราก็จะวัดค่าควันดำนะครับด้วยเครื่องวัดควันดำ ของ บริษัทสอใหญ่ยนต์นะครับซึ่ง เพื่อนสมาชิกนะครับที่ทำโครงการ รถควันดำก็จะมีเครื่องนี้ประจำอู่นะครับ แต่เรามีตั้งนานแล้วแต่เราไม่ค่อยได้ใช้วันนี้จะลองดูนะครับ ทดสอบก่อน โอเค คือกระดาษนะครับที่เราวัดเมื่อกี้นะครับเราจะดู ว่าวัดค่าได้เท่าไหร่นะครับ ครับ 7.8 นะครับ 8 เลยนี่หว่านะครับ 8.8 เครื่องวัดความดำตัวนี้มันใช้ค่ามาตรฐานอยู่ที่ 6.4 นะครับ ถ้า8นี่คือไม่ผ่านนะครับ 7.7 นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขให้นะครับ ครับรถตู้หัวจรวดครับไปตรวจขนส่งมาเท่าไหร่นะค่าควันดำ
8.5 ครับ
8.5
8 85ไหม
85 ดูดิ
ดูแป๊บหนึง85.2 ครับ ครับ
85.2 ก็เลยขนส่งเลยแนะนำมาเนี่ย
ขนส่งหมอชิดนะครับ
หมอชิดใช่ไหม
ขนส่งใหญ่ครับ
อ๋อไปตรวจตรงนั้นเลย
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขให้ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ ต่อไปเราก็จะเติม VT1 นะครับ จะเป็นสาร ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับ เราเรื่องเครื่องยนต์ โอเคต่อไปก็พระเอกของเราพระเอกมาเลยพระเอกน้ำยา ต้องต่ำเลย นะครับต่อไปเราก็จะเติมน้ำยา ล้างหัวฉีดนะครับ สำหรับรถดีเซลนะครับด้วย เราจะล้างแบบตรงนะครับ ตู้ ไฮเอ็ดนะครับ หรือช่างจะเรียกว่ารถตู้หัวจรวด คันนี้ไปตรวจสภาพมาไม่ผ่านนะครับ ส่งเลยแนะนำมาที่อู่โดนัทเดี๋ยวเราจะทดสอบดูนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ ล้างแบบตรงอยู่นะครับ นี่คือขั้นตอนการล้างแบบตรงอยู่นะครับ โอเคล้างอีก หลังจากเราทำการแก้ไข ต่อไปเราจะมาวัดค่านะครับว่าควันดำอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เอาเลย น่าจะผ่าน ไปเดี๋ยวไปวัดดู โอเค ต่อไปเราก็จะมาวัดนะครับ อันนี้คือของเก่า หลังจากเราแก้แล้วนะครับ หาจุดดำไม่เจอเลย เดี๋ยว ยิงดูก่อน ได้เท่าไหร่ 1.8 นะครับ 1.8 แต่ว่าทุกไม่รู้ค่าขนส่งเท่าไหร่นะแต่อันนี้คือ 1.8 ค่ามาตรฐานของมันคือ 6.4 อันนี้ได้ทำได้ลงมาที่ 1.8 นะครับ ก็ต่ำกว่าเกณฑ์เยอะเลยนะครับ อันนี้ของเก่า ตัวของเก่านะครับ ก่อนทำ 8.1 เปรียบเทียบนะครับ 8.1 ก็ไม่ผ่านเกณฑ์ 6.4 นะครับแต่ตัวนี้มาที่ หลังจากทำเสร็จ วัด 1.8 นะครับ ก็ ไปตรวจผ่านแน่นอนอย่างนี้นะครับผม